ไปกันที่อีกสักหนึ่งงานนะครับช่วงนี้งานจัดกันหลายที่เลยนะน้องยุ้ยจะพาไปที่ไหนต่อจ้า
ค่ะ ค่ะ
ไปที่อีกหนึ่งงานค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดเราจำกันได้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ค่ะ
นะคะที่ผ่านมาคุณผู้ชมครบรอบนะคะ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะก็พาคุณผู้ชมไปดูงานใหญ่งานนี้ที่อยากจะเชิญชวนถ้ามีโอกาสอยากให้มาชมนะคะ ที่งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะคือถ้าย้อนไป ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทำพิธีวางเสาหลักเมือง นั่นคือปฐมบทของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะคุณผู้ชม พิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเป็นไปอย่างตระการตานะคะ ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครค่ะไฮไลท์สำคัญคือการแสดงสุดอลังการค่ะที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละภาค การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพรหมพรงอสุรา ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ไทยชั้นสูงที่หาชมได้ยาก ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระอันดีนี้อย่างยิ่งใหญ่ มีจัดงานทั้งหมดถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งในบริเวณพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวได้ร่วมชื่นชมความงดงามของสถานที่สำคัญ ทั้งวัดวางแหล่งวัฒนธรรม พร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ไปด้วยในคราวเดียวกันค่ะ เป็นการก่อให้เกิดความรักความสามัคคี และความภาคภูมิใจในความเป็นไทยร่วมกัน รวมทั้งยังช่วยกันสนับสนุนสินค้าชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
ค่ะเห็นภาพอย่างนี้แล้วต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆเลยนะคะ การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นการปลุกพิพิธภัณฑ์ให้มีชีวิตชีวา และก็กลับมามีบรรยากาศที่คึกคักกันอีกรอบเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาได้เนรมิตบรรยากาศพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีต อย่างเช่นการประดับประดาสถานที่ รวมไปถึงการแต่งกายย้อนยุคอย่างที่เราเห็นนะคะ และก็ยังมีกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธิตวัฒนธรรมไทย โดยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการร้อยมาลัย การแกะสลัก การทำขนมไทยโบราณ หรือว่าการทำหัวโขนจิ๋วค่ะ สามารถเข้าไปชมขั้นตอนการทำได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ พร้อมกับเยี่ยมชมบรรยากาศตลาดย้อนยุค มีการจำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยต่างๆ ของทางเครือข่ายทางวัฒนธรรม และยังมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ
ไฮไลท์เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไปแล้วไม่ควรพลาดคือนั่งรถรางแวะชมสวนสันติชัยปราการครับซึ่งจะมีการจัดแสดงชุดใต้ร่มพระบารมีจากจักรีวงศ์นะครับและชุดมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมประจำถิ่นไทยโดยใช้เทคโนโลยีมัลติมีเดียนิทรรศการแสดงสวนแสงแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์พร้อมด้วยการจัดแสดงอุโมงค์ไฟที่มีสีสันสวยสดงดงามยามค่ำคืนครับและนอกจากนั้นก็ยังมีการฉายหนังกลางแปลงบริเวณลานริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยไปฟังเสียงจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมหน่อยครับ
ความภาคภูมิใจในความเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นราชธานีเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์และบรมราชจักรีวงศ์นะครับรวมถึงมีการให้เศรษฐกิจหมุนเวียนครับมีการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมอาหารการกินนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะเกิดการจ้างงานเหล่าบรรดาศิลปินด้วยนะครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้ พาลูกหลานนะครับรวมถึงเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวสำหรับงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะพี่น้องประชาชนที่สนใจไปร่วมงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะสามารถไปร่วมงานได้สองช่วงนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คืองานจะจัดไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้สามารถไปที่บริเวณเกาะรอบกรุงรัตนโกสินทร์และอีกช่วงหนึ่งนะคะจะจัดยาวไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนั่นก็คือที่สวนสันติชัยปราการนั่นเองค่ะไปได้เลยสองที่สอง สองเวลาเลยนะคะ
ครับอ่ะ